กำไรมันยากไง แล้วมันมีเรื่อง price war เรื่องเรื่องของหลาย ๆ เจ้ากำลังทำแข่งกัน เนี่ยมี โอ้โฮ เยอะแยะเราเห็นนะ ร้านเหลือง ๆ แดง ๆ สีหลาย น้ำตาลอะไร หลายสีเลย ก็แปลว่าธุรกิจเนี้ยมันไม่มี unit economics ที่ดี ผลสุดท้ายแข่งไปแข่งมาคืออะไรฮะ ตายเรียบ ก็แปลว่าธุรกิจเนี้ยไม่ใช่ winner take most แน่นอน หลายคนก็แข่งกันเดือดไปเรื่อยๆแหละ สุดท้ายก็ไม่ค่อยมี value อะไร ทำไปก็เหนื่อย แฟลชก็ไปดูงบมานะ ขาดทุนทุกปีเกือบทุกปีอ่ะ สองปีล่าสุดขาดทุนอะไร ห้าร้อยล้านบ้าง หกร้อยล้านบ้าง ขาดทุนจนแบบ โอ้โห คนเติมเงินนี่เหนื่อยนะ ไม่รู้ใครเติมบ้างอะ ที่เราเห็นแล้วก็สงสารคนเติมเงิน ขาดทุนทุกปี ตรงเนี้ย TikTok ได้เงิน แล้ว TikTok ก็ไม่ต้องมีต้นทุนเลยนะ คุณคลิกไปคลิกมาผ่านแอป TikTok ได้ตังค์ละ แต่พอส่งอะ TikTok ให้แฟลชทำให้ Kerry ทำ ตรงส่งมัน มันไม่มี value ไง ใครส่งก็ได้
ในฝั่งของ Express เนี่ยสุดท้ายแล้วมันจะเหลือเจ้าเดียวที่ทำ Express จริงๆ หรือสุดท้ายแล้ว TikTok จะเป็นรวบไปกินทั้งหมดคะพี่ชา
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
ตอนนี้หลายๆคนน่าจะกำลังฮือฮากันอยู่นะคะกับซีรีส์ที่ค่อนข้างจะเป็นกระแสนะคะและแน่นอนว่าพอซีรีส์ตัวนี้เป็นกระแสปุ๊บคนก็พูดถึงธุรกิจหนึ่งก็คือธุรกิจขนส่ง Express ต่างๆนะคะและแน่นอนว่าคนพูดถึง Flash ทีนี้ค่ะในช่วงที่ Flash เป็นยูนิคอร์นแบบนี้เราในช่วงที่กระแสของหนังกำลังมาเลยเราเห็นในมุมของคนที่ทำธุรกิจแต่ในทางกลับกันค่ะในมุมของคนที่เป็นนักลงทุนนักลงทุนเขาเห็นอะไรจากธุรกิจ Express คะในเมื่อคู่แข่งค่อนข้างที่จะเยอะขนาดนี้แต่ว่าสุดท้ายแล้วกลายเป็นว่า Flash ได้เป็นยูนิคอร์นตัวแรกของประเทศไทยเลยพี่เชาวมองเรื่องนี้ยังไงคะ
แว็บแรกที่เห็นพี่เชาดูคนแรกๆเลย ที่เห็นในหนังอะก็รู้สึกว่านางเอกน่ารักดี แล้วก็ชอบดมอันเนี้ยดมจังเลย คือก็คือหนังสมัยเนี้ยเขา tie-in นะ
ค่ะ
หงไทยหงไทยนะ
ค่ะ
นางเอกดมซื้อตลอดที่ยังซื้อมาดมบ้างหอมจริง
ค่ะ
เออก็แวบแรกนางเอกน่ารักดี
ค่ะ
แล้วก็ส่วนเรื่องธุรกิจก็
ค่ะ
ก็เคยดูดูหุ้นพวกแฟลชพวกเคอรี่มามาก่อนนานแล้ว ก็ story ก็ดีเป็นเป็นตัวอย่างของการเลือกลงทุนนะ คือการขนส่งเมื่อ สี่ห้า ปีที่ผ่านมาในช่วงอีคอมเมิร์ซมาใหม่ๆเนี่ย มันเป็นอุตสาหกรรมที่โตเร็วมากนะ นึกออกไหมฮะ ทุกคนซื้อออนไลน์อ่ะมันก็ต้องเอาของไปส่งไง อันเนี้ยโตเร็วมากๆเลย แทม ก็ใหญ่ แทม คืออะไร Total Addressable Market อะตลาดใหญ่มาก ก็คิดดูคนซื้อออนไลน์ซื้อขนาดไหนแล้วต้องส่งทั่วประเทศอย่างเงี้ย บางทีส่งต่างประเทศด้วยเนาะตลาดก็ใหญ่มาก โตเร็วมาก สัดส่วนออนไลน์มันก็มันก็แค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ของตลาด commerce รวมนะ ตอนนี้ก็ยังไม่เยอะนะจริงๆแล้ว ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เอง มันก็มี growth potential สูงอะทุกอย่างดูดีหมดเลย ดูเหมือนคุณสันติน่าจะทำได้ถูกต้องนะ เหมือนเหมือนเหมือนจะฉลาดนะ ดูเห็นอนาคตแล้วก็ไป convince อ่าทางฝั่งคนจีนให้มาร่วมทุนนะ แล้วทางนางเอกก็เป็นอยู่ฝั่งจีนตอนแรกก็ก็ต้อง convince นางเอกก็บอกว่า เฮ้ย โอ้โห สำรวจมาแล้วก็โตจริงโตจริง แต่สิ่งหนึ่งที่เขาขาดไป แล้วหนังไม่ได้พูดถึงนะ คืออะไรรู้ไหม หนังไม่ได้พูดถึงคำว่า unit economics unit economics คือ ธุรกิจเนี้ยมันกำไรดีไหม อันนี้มันคือจุดอ่อนของธุรกิจส่งด่วน เพราะว่าถ้าเราใช้ common sense นึกนะ นึกแบบ เราเรานั่นเลย ส่งของทั่วประเทศ สิบเก้า บาทต่อกล่อง คิดว่ามันกำไรไหม <chuckles> Common sense นึกเลยอ่ะ โอ้โหเขารับส่ง ไอ้คนส่งยิ้มนะ โอ้โห ซื้อของตั้งไกล ตั้งหลายอย่างอ่ะ กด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 มา ค่าส่ง สิบเก้า บาทเองอะ same day delivery ด้วยซ้ำไป นึกออกไหม กดวันนี้ next day ก็ได้ พรุ่งนี้มาเนี่ย มันคิดเรา สิบเก้า บาท แล้วมันมายังไง สิบเก้า บาทให้มันให้มันกำไรอ่ะ กำไรมันยากไง เออ แล้วมันมีเรื่อง price war เรื่องเรื่องของหลาย ๆ เจ้ากำลังทำแข่งกัน เนี่ยมี โอ้โห เยอะแยะเราเห็นนะ ร้านเหลือง ๆ แดง ๆ สีหลายน้ำตาลอะไร หลายสีเลย ก็แปลว่าธุรกิจเนี้ยมันไม่มี unit economics ที่ดี ผลสุดท้ายแข่งไปแข่งมาคืออะไรฮะ ตายเรียบ เราเห็น Kerry ไหม Kerry ไอ พี โอ มา ห้าสิบนะ delist ไปสองเท่าไหร่สองกี่บาทอะห้าบาทอะไรเงี้ยผมพี่เชาจำไม่ได้นะ คนเล่นหุ้นเคอรี่ก็ขาดทุน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ แฟดแฟดก็ไปดูงบมานะ ขาดทุนทุกปีกับทุกปีอ่ะ ปีล่าสุดสองปีล่าสุดขาดทุนอะไรห้าร้อยล้านบ้างหกร้อยล้านบ้าง ขาดทุนจนแบบ โอ้โห คนเติมเงินนี่เหนื่อยนะ ไม่รู้ใครเติมบ้างอ่ะ พี่เชาเห็นแล้วก็สงสารคนเติมเงิน ขาดทุนทุกปี ไม่รู้เมื่อไหร่จะกำไรเนาะก็เลย เลยเป็นอะไรที่เราได้เรียนรู้ไงว่า หลายธุรกิจอ่ะ มันมีหลาย dimension เราจะเป็นเราเป็น investor เราต้องรู้ดูให้ออกไง ต้องตีโจทย์ให้แต่ธุรกิจเนี้ยมันดีไม่ดีไง โตตลาดโตเนี่ยผมมันโตตลาดใหญ่โอกาสเติบโตสูงอะไรเงี้ย แต่มันไม่ไม่กำไร คุณทำแทบตายคุณไม่ไม่กำไรเนี่ยเหนื่อย ใครกำไรถามคำถามสิอันนี้ใครกำไร ใครกำไรรู้ไหม TikTok กำไร ถูกป่ะทำไม TikTok กำไรอ่ะ เพราะ value มันอยู่ที่ TikTok ไง TikTok เขาเป็นคน attention เขา build attention นึกออกป่ะ attention คือเขาทำให้แอปเขาอ่ะ มีคนไปไถดูตลอด จนคนทั้งโลกอ่ะ ดู TikTok อันเนี้ยมันคือ value มหาศาลที่ TikTok ได้มา พอคนดู TikTok ดูไปดูมาก็ขายของผ่านผ่านผ่านไอ้ไอ้ story ไอ้ไอ้ที่มัน feed ที่ขึ้นมานะ ดูไปดูมาก็ซื้อนู่นซื้อนี่นะ ตรงเนี้ย TikTok ได้เงิน แล้ว TikTok ก็ไม่ต้องมีต้นทุนเลยนะ คุณคลิกไปคลิกมาผ่านแอป TikTok ได้ตังค์ละ แต่พอส่งอ่ะ TikTok ให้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 แฟลชทำให้ Kerry ทำเพราะอะไรฮะตรงตรงส่งมันมันไม่มี value ไง ใครส่งก็ได้ <chuckles> นึกออกไหมเขาจ้างใครก็ได้ที่ถูกสุดอะ <chuckles> กดราคาที่ที่มากที่สุดเขาก็ให้คนนั้นทำไงเออแล้วก็อะไรอ่ะพอกดราคาต่ำๆไอ้คนทำก็ไม่ค่อยได้ตังค์หรอกวิ่งแทบตายเป็นวันวันนึงเป็นแสนๆกล่องนะขี่มอเตอร์ไซค์วิ่งกันเหงือกแห้งเลย ได้ตังค์กล่องละสิบเก้าบาทเงี้ยเอาไปแบ่งกันก็ไม่ค่อยมีใครได้ตังค์หรอก เออเพราะฉะนั้นถ้าเรามองออกเราก็รู้ละไอ้คนส่งของนี่เหนื่อยเหมือนเหมือนเป็นพวกอะไรอ่ะเหมือนเป็นแรงเหมือนเป็นข้าทาสบริวารนะเหมือนเป็นแรงงานทาสอะความรู้สึกพี่เชานะ แต่ TikTok คืออะไรฮะ มีแต่แอปแล้วเงินไหลเข้าอย่างเดียวเลยมันเหมือนอะไรเหมือน Meta เหมือน Facebook เหมือน YouTube เหมือนไหมเหมือน Google ไหมเราจะได้ sense ไงเหมือน Apple ไหมเป็นเป็นซอฟต์แวร์เป็นเป็น gatekeeper นะเป็น attention gatherer อะไรเงี้ยคุณจะเรียกอะไรก็ได้คนรวบรวม attention คนรวบรวมทางเข้าเก็บเก็บโทรเก็บส่วนแบ่งอะไรเงี้ยเหมือน Agoda Booking อะไรก็ว่าไป พวกเนี้ยมันเก็บหัวคิวอย่างเดียวแล้วมันเป็นแค่แอปเป็นซอฟต์แวร์เฉยๆอะก็เก็บเงินเก็บเงินแล้วก็วิ่งเข้าบัญชี ไม่ต้องส่งอะไรทั้งสิ้นไอ้พวกเนี้ยกำไรเยอะ ถ้าเรามองออกก็เห็นแล้วคนไหนกำไรคนไหนไม่กำไรคนไหนสบายคนไหนเหนื่อย อันนี้คือ สั้นๆนะฮะแต่ว่า ก็ดีฮะช่วยโฆษณาสินค้าไทย หอมจริงฮะ
ค่ะพี่เชาเมื่อสักครู่แอบเห็นคอมเมนต์มีคนบอกว่าบอกเหมือนพี่เชาเลยค่ะเสี่ยวหยูน่ารักนางเอก
อ่า พี่ชาวชมตั้งแต่ไม่มีใครชมเลยชมก่อนเลยโพสต์ก่อนเลยคนนี้น่ารัก
ค่ะ <chuckles>
ดูดซูมตูดมืดจนอยากสูดสูดดมตาม
ค่ะ <chuckles>
<laughs>
ค่ะพี่เชาเป็นการโปรโมทสินค้าไทยอีกทางหนึ่งนะคะแต่ทีนี้พี่เชาค่ะพอพูดถึงธุรกิจ
ครับ
Express เนี่ยค่ะแน่นอนว่าหลายคนก็มองว่าสุดท้ายแล้วมันก็คงต้องมีใครคนใดคนหนึ่งที่ตายไปในตลาดจนเหลือเจ้าเดียวที่น่าจะได้อยู่ได้ยงคือยงคงกระพันที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่เชามองว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยในฝั่งของ Express เนี่ยสุดท้ายแล้วมันจะเหลือเจ้าเดียวที่ทำ Express จริงๆหรือสุดท้ายแล้ว TikTok จะเป็นรวบไปกินทั้งหมดคะพี่เชา
คำถามเนี้ยเป็นคำถามที่ต้องถามว่า ธุรกิจ Express มันเป็น winner take most หรือเปล่า winner take most คือเหลือคนทำเหลือคนเดียวรวบหมด ซึ่งพี่ชาวคิดว่าไม่ใช่ คิดว่าไม่ใช่มันก็จะมีคนแข่งกันอยู่ หกเจ็ด ราย ห้าหก รายไปเรื่อยๆ even ในจีนก็ไม่ใช่ winner take most นะ ในจีนก็มีไฉเหนียวมีอะไรอะทาง เจ ดี Logistics นะหลายๆค่ายก็มีก็มีก็มีแบบรายเล็กรายน้อยแต่ละ region ทำเยอะแยะนะ เออก็เห็นแล้วในจีนก็มีโลจิสติกหลายบริษัท ก็แปลว่าธุรกิจเนี้ยไม่ใช่ winner take most แน่นอนก็หลายคนก็แข่งกันเดือดไปเรื่อยๆแหละสุดท้ายก็ไม่ค่อยมี value อะไรทำไปก็เหนื่อย นะ ที่เป็น winner take most ก็ มีความใกล้เคียงกว่าอย่าง อะไรอะ online travel agency อะไรเงี้ยมันจะเหลือ winner ไม่กี่รายถ้าเรานึกดีๆนะมันเหลือแค่ตัว Booking Agoda เจ้าเดียวกันนะแล้วก็มี Trip แล้วก็มี Expedia แล้วมี Airbnb หมดแล้วนะทั้งโลกอะโรงแรมทั้งโลกอะมันผ่านสี่แพลตสี่บริษัทเองอันนี้มันแทบจะแบบ mono oligopoly นะทุกคน happy รวยหมดอย่างเงี้ยมันคือชัดไง แต่แต่ Express นี่แค่ประเทศไทยประเทศไทยประเทศเดียวก็ซัดเข้าไปหกเจ็ดบริษัทแล้วทั้งโลกมีเป็นพันบริษัทอะไรเงี้ยก็สู้กันนัวเนียไปหมด แต่ winner take most ก็เป็นลักษณะเหมือน ไอ จี Facebook YouTube เป็นไปได้เป็นไปได้ เออตรงนี้เป็นไปได้ หรือ even ตัว เอ ไอ ในอนาคตอาจจะเป็นคล้ายๆ Winner Take Most หรือเปล่า อันนี้ต้องรอดูนะ even เอ ไอ application อย่าง Gemini ChatGPT อ่ะมันจะเป็น Winner Take Most หรือเปล่าอันนี้ยังไม่รู้นะพี่เชาไม่กล้าฟันธงก็รอดูว่ามันจะเป็น Winner Take Most หรือจะหรือว่ามีหลายรายแข่งกันไปเรื่อยๆ ถ้ามีหลายรายแข่งไปเรื่อยๆ คือเหนื่อยนะ คนทำ เอ ไอ แอปไม่ใช่ว่าจะรวยนะทำแทบตายไม่มีใครจ่ายตังค์สักคนอะไรเงี้ย ไม่รู้เมื่อไหร่จะได้ตังค์ก็ถ้าเป็นอย่างนั้นก็เสร็จเลย ก็ไม่ใช่ว่า เอ ไอ จะกำไรเยอะครับ
อืมค่ะพี่เชาวทีนี้เมื่อสักครู่นี้เห็นจากคอมเมนต์ด้วยนะคะแล้วก็ไหนๆพอพูดถึง Express แล้วในฝั่งของ Delivery บ้างค่ะพี่เชาวพี่เชาวมองธุรกิจฝั่ง Delivery บ้างเป็นยังไงบ้างคะในช่วงนี้
Delivery หมายถึง Grab อะไรเงี้ยป่ะ
ใช่ค่ะ
ไม่ไม่ใช่คำถาม Grab ผมผมว่ามันก็ มันก็มีความคล้ายๆ Express นะ เออ คิดว่า Unit Economics มันมันไม่น่าดีมาก นึกออกไหมฮะ Even Grab ส่งของมอไซค์หรือ Grab สั่งอาหารหรือ Grab แท็กซี่ Grab อะไรเงี้ย ถ้านึกดูดีๆ ไอ้เงินที่คนจ่ายไปอ่ะ ต่อครั้งที่ที่ได้บริการอ่ะ มันไม่เยอะอะ แล้วการที่ต้องมีคนมานั่งส่งให้เราอะ วิ่งต้องไกลเนาะ สุดท้ายก็ได้เงินไม่เยอะอะ ผมก็ไม่รู้เท่าไหร่สามสิบบาทสี่สิบบาทอะไรเงี้ย มันมันไม่มี value มากไง มันเหมือนได้เงินนิดเดียวแล้วมาแบ่งกันอะ เนาะไอ้อย่างเงี้ยมันระยะยาวมันก็ดูไม่น่าจะได้ตังค์เยอะแยะ มันต้องใช้คนเยอะนี่ไง Unit Economics ดีไม่ดีเราต้องนึกแบบ common sense นึกเลยดิ กว่าเขาจะไปรอเราสั่งผัดไทยนะ ผัดไทยประตูผีอยากกินมากเลย กดแอปว่ามีมอไซค์วิ่งไปที่รอหน้าร้านผัดไทยนะ รอผัดไทยผัดเสร็จนะ หยิบมาอ่ะหยิบมาขี่มอไซค์มาถึงเราสี่สิบนาทีกว่าจะมาถึง เราจ่ายเท่าไหร่ไงห้าสิบบาทอะไรอย่างงี้ป่ะ ไม่รู้นะก็จะไม่รู้จริงๆเราจ่ายเท่าไหร่ห้าสิบบาทแพลตฟอร์มได้ไปต้องไปแบ่งคนขับสามสิบบาทอีก อะไรเงี้ยมันสุดท้ายแล้วโอ้โหกว่าจะกิจกรรมเนี้ยมันทำยากมากเลยเนี่ยไปเอาของมาให้เราอะมันได้เงินนิดเดียวอะแล้วต้องไปแบ่งกันตั้งหลายคนอย่างเงี้ย แบ่งไรเดอร์น้อยคนก็ไรเดอร์ก็ประท้วงก็ไปทำอีกก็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 ไปย้ายไปอยู่เจ้าอื่นอะไรเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่แบบดูดูเหนื่อยดูไม่ค่อยได้ตังค์อย่างเงี้ยมันก็ไม่ง่าย พี่เชาว่าคิดว่าไม่ง่ายเนอะมันไม่เหมือนกับ Agoda นะนึกออกไหมตรงกันข้ามคุณเทียบกับแอป Agoda เนี่ยมันทำอะไรบ้างอะมันไม่ทำอะไรเลย เราคลิกคลิกผ่านแอปมาแล้วเราจองโรงแรมเราไปโรงแรมมาได้ตังค์แล้วยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์ของห้องเช่าอะราคาห้องอะห้องหนึ่งคืนหนึ่งสมมติพี่เชาพักอ่าคืนละห้าพันเงี้ยมันเอายี่สิบเปอร์เซ็นต์นะได้พันหนึ่งอะต่อห้องจองไปห้าคืนก็ห้าพันเนี่ยพี่เชาจองเสร็จห้าคืนแอปมันเอาไปห้าพันนะมันทำได้มั้ยมันทำอะไรบ้างอะไม่ทำเลยเลยมีแต่ซอฟต์แวร์อย่างเงี้ยมันรวย Unit Economics มันดีใช่ไหมเรามองออกยังฮะอย่างเงี้ยคือ Unit Economics ดีมากโอ้โห Agoda Booking รวยเลย ห้าพัน เอาไปชิวๆเลย ไม่เห็นทำอะไรเลย แต่ไอ้ Grab เนี่ยโอ้โหกว่าจะให้เรากว่าจะให้มันห้าสิบบาทมันวิ่งแทบตายนะกว่าจะรอผัดเสร็จเสียเวลามากอะไรเงี้ย นี่คือความแตกต่างของเรื่องของ Unit Economics ถ้าเราแยกออกก็จะมองว่าธุรกิจไหน กำไรดีธุรกิจไหน struggle ไม่ค่อยได้ตังค์หรอก
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ